Pool Villa พร้อมเข้าอยู่บ้านพร้อมสระว่ายน้ำที่มีความเป็นส่วนตัว เนื้อที่ 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 260 ตารางเมตร สามารถจอดรถในร่มได้ 2 คัน โซนรับแขก 2 ห้องครัวและ 2 ห้องเก็บของ และทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง 9.98 ล้านบาท สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือขนาด 4x8 เมตร พร้อมกับศาลาริมน้ำ มาพร้อมกับการตกแต่งสไตล์ Modern Art ผสมผสานกับความ Luxury บ้านกว้างขวางขนาด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และ 1 ห้องแม่บ้าน สถานที่ตั้งของบ้านโซนหางดง ใกล้โรงเรียนนานาชาติถึง 7 แห่ง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวโครงการราชพฤกษ์ไนท์ซาฟารี และใกล้แหล่งอาหารและคาเฟ่ชื่อดังมากมาย เดินทางไปสนามบินก็สะดวกสบาย ใกล้ Shopping mall เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเชียงใหม่ บิ๊กซีแม่เหียะ makroแม่เหียะ และกาดฝรั่ง ตัวบ้าน built-in เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลัง งานเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแบบครบครัน เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน แอร์มากถึง 6 เครื่อง ทีวี 1 เครื่อง ตู้เย็น 2 เครื่อง ไมโครเวฟ เตาอบ เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า และเครื่องทำน้ำอุ่นถึง 5 เครื่อง ระบบน้ำและแท้งน้ำ สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ประตูรั้วรีโมทไฟฟ้า ประตูแบบ digital door lock จัดสวนระบบรดน้ำอัตโนมัติ สถานที่ใกล้เคียง โรงเรียนนานาชาติแมริตันเพียง 5 นาที โรงเรียนนานาชาติ BCIS เพียง 7 นาที พืชสวนโลกและไนท์ซาฟารี 8 นาที บิ๊กซีแม่เหียะและโฮมโปรเพียง 8 นาที makroแม่เหียะ 8 นาที โรงเรียนนานาชาติแอมบาสเดอร์ไบลิงกัวอะคาเดมี่ 10 นาที กู๊ดวิลวิลเลจ 10 นาที ตลาดแม่เหียะและริมปิง 14 นาที กาดฝรั่ง 14 นาที โรงเรียนนานาชาติสาธิตรังสิต 15 นาที เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเพียง 18 นาที และสนามบินเชียงใหม่เพียง 18 นาที ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และนัดเข้าชมบ้านกับ Property by Amy ได้แล้ววันนี้ค่ะ